หาหลอกไปเรื่อย
เป็นไง
เหมือนทีมเศรษฐกิจแก
โอ้โห
ใช่ไหมมีหลายชุด
มาแม่
คุณมิ่งขวัญพูดอย่าง
มันมีตั้งแต่มิ่งขวัญมันมีแต่แต่
เห็นกล้วยไหมล่ะเนี่ย
สนธิรักษ์ใช่ป่ะอุตมะสนธิรักษ์
เต็มแบบมีตลอด
หมด
<laughs>
วังกสิวัฒน์
อ่า
เออ
มันจะงง
มะม่วงเริ่มสุกแล้ว
นี้งงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแปลกใช่ไหม
บัดดี้กินมะม่วงไหมลูกแน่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 
นโยบายเลยมา
น่าจะมีประมาณห้าชุดเลย
แน่นอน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 ไอ้ตูด
คุณกำหนดมาว่าคุณจะเอา นโยบายเศรษฐกิจ
เมื่อวานไม่อยู่เป็นไงคิดถึง
เปลี่ยนชื่อไหมพรรคลง
แม่มานี่โอ้โห
ไป
อย่างใกล้นั่นเลย
การเมืองปีกหนึ่งก็จะมีคุณไพบูลย์คุณไพบูลย์เนี่ยอาชีพแก
อ่านอนละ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 อ่ะ
เริ่มต้นมาจากการด่าเพื่อไทยทักษิณแล้วก็เรื่องเรื่องกฎหมายเรื่องอะไร
ร้อน ใช่ไหม บางทีไปหลบนอนใต้รถเนี่ยร้อนมากเลย
การแม่เรื่องอะไร เรื่อง คุณนิพิฏฐ์
นอนก็นอนไป
อาจจะฆ่ากล้วยมาจากประชาธิปัตย์
เมื่อเช้ากินไก่ทอดไปแล้วแน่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 ยิ้มยิ้มดูดูดูยิ้มเนี่ย
ถ้าร่วมกับเพื่อไทยนี่ ร่วมบ้านกับเพื่อไทย ผมจะลาออก
ดูยิ้มแน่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 ยิ้มยิ้มเอ้ยฟันหลอเปล่าวะยิ้มเนี่ย
สี่
อุตส่าห์ไปขอแลกตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาอยู่นะสิบสอง
ดู <laughs> หมา ดูหมายิ้มเนี่ย
โอ้จะลาออกนี่คงจะนะทำใจยาก